สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ INSIDE REVIEW ครับผมเดี๋ยววันนี้เราอยู่กับเจ้า Nike Mercurial นะครับในแพ็คของ Blueprint นะครับผมใน Nike Mercurial สิบหก นี่เองครับตัวใหม่ล่าสุดครับผมที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับว่าตัวนี้มีอะไรใหม่บ้างนะครับกว่า Nike Mercurial สิบห้า นะครับผมเรามาดู detail แล้วก็ texture ข้างในนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว upper ตัวชุดพื้นตัวสีตัววัสดุข้างในว่ามันมีอะไรใหม่บ้างนะครับผมเราไปรับชมกันได้เลยครับผมไป กลับมาแล้วครับผมกับเจ้า Nike Mercurial สิบหก ตัวนี้นะครับผมเรามาดู detail กันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรต่างจาก สิบห้า บ้างนะครับผมเรามาดูกันที่ตัว upper ดีกว่าครับ upper นะครับผมมันจะเปลี่ยนไปนะครับผมจะไม่ใช่แบบว่าตัว ชุด upper ปกติ ตัวนี้จะมี Nike Gripnik เข้ามาช่วยด้วย ก็ถ้าใครแบบว่ายังงงว่าเอ้ย Nike Gripnik มันเหมือนกับตัวไหนนะครับผมให้ จำ Nike Phantom จี เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ จี เอ็กซ์ สอง นะครับผมจะเป็นผ้าแบบนั้นแล้วนะครับผมจะเป็นผ้าแบบตะข่ายแล้วก็เคลือบมาอีกทีนึง ก็มันจะช่วยให้แบบว่าเวลาจับบอลอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีผิวสัมผัสที่ดีกว่าตัวปกติขึ้นนิดนึงนะครับผมอ่าในในความรู้สึกของผมนะ ที่ผมลองมานะฮะผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะยังมี Air Zoom เหมือนเดิมนะครับผมยังใส่วัสดุของเทคโนโลยี Air Zoom เข้ามาด้วยนะครับผมยังเป็น Air Zoom ปกตินี่ฮะ อ่ายังเป็นตัวอักษรเล็กๆ แต่ก็ detail ตัวนี้คือแบบว่า เรียบหรูนะสำหรับผมถือว่าเป็นสีคุณหนูได้เลยนะฮะตัวนี้ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยครับ ออกแบบมาดีมากครับผมในแพ็คของ Blueprint นะครับผมส่วน detail ก็คือตัว Air ไอตัว Air ข้างหลังนะครับ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมด้านข้าง ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอยู่ข้างหลังแทนแล้วนะครับผมก็จะเป็น A I R R ก็ detail ก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับผมสำหรับตัว upper ด้านบนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวชุดพื้นกันบ้างนะครับ ตัวชุดพื้นนะครับผมตัวนี้ผมได้มาในปุ่ม เอฟ จี นะครับผม ก็ ตัวนี้ บอกเลยว่าพื้นเงาสวยมาก แล้วก็ชุดปุ่มคือเปลี่ยน generation ไปเลย จะไม่ใช่เหมือนเดิมละ เหมือนเดิมก็จะเป็นปุ่มแบบ สิบห้า ที่เพื่อนเคยเห็นอยู่นะครับ ยังเป็น generation ตัวเก่าอยู่ แต่ตัวนี้คือเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับผมก็บอกเลยว่าสวยเพราะว่าเงาสวยมากเลยครับสำหรับชุดปุ่มตัวนี้นะครับผมก็ถ้าใครแบบว่า ไม่รู้จักว่าเอ้ยปุ่มตัวนี้เหมือนอะไร ผมว่ามันเหมือนกับอ่าปากฉลามนะในในความคิดผมนะมันเหมือนกับปากฉลามเห็นไหมฮะผมว่ามันสวยอยู่ แล้วก็ตัวปุ่มเนี่ยมันทำมาให้แบบว่าไม่ยึดเกาะกับพื้นมากนะครับผมคือแบบว่า สามารถเปลี่ยนทิศทางได้เร็วสำหรับ ผู้เล่นกองหน้าไม่ก็ผู้เล่นที่เล่นตำแหน่งที่ต้องสับเปลี่ยนตำแหน่งได้เร็วนะครับผมตัวนี้ก็จะเปลี่ยนชุดพื้นมาเพื่อช่วยตรงนั้นด้วยนะครับผมส่วนเรื่องความเด้งความเบาพวกนี้ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็น generation ที่เบาที่สุดนะครับผม น้ำหนักตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ น้ำหนักแล้วก็ไซส์ที่เราเลือกด้วย ยิ่งไซส์เยอะน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผม แต่ในโดยรวมก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิดๆอ่าประมาณนั้นนะครับผม แล้วเรามาดูกันที่ค่าตัวดีกว่าครับ ค่าตัวตอนนี้เปิดอยู่ที่ราคา แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม สามารถเข้าไปดูหรือเข้าไปเช็คหรือว่าได้ที่อาริทุกสาขานะครับผม หรือไม่ก็แพลตฟอร์มออนไลน์นะครับผมที่เพื่อนสามารถสั่งได้ แต่ตอนนี้ราคาอาจจะเพิ่มไปนิดนึงนะครับผม ก็ ถ้าผมถึงพูดถึงความประทับใจในตัวนี้นะ ผมชอบสีแล้วก็ชอบ detail นะครับผมไม่ว่าจะเป็น upper ที่ปกติมันจะเรียบๆลื่นๆนะครับผมตัวนี้ก็จะมีแบบว่ากิมมิคเล่นลูกเล่นมาเยอะมากนะครับสำหรับเจ้า Nike Mercurial ตัวนี้นะครับผมในแพ็คของ Blueprint เป็นสีแรกเลยที่ผมได้เอาออกมารีวิวด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องการใส่นะครับผม มันอาจจะกระชับไม่เท่าตัวเก่า ผมบอกเลยว่ากระชับไม่เท่าแล้ว feel คือเปลี่ยนเลย คือตัวเก่าใส่ไปอาจจะแบบเฮ้ยบีบ แต่ว่าตัวนี้อ่ะผมใส่ไปรู้สึกว่ามันจะ ไม่บีบขนาดนั้นนะครับผมมันจะแบบกำลังดี คือใส่ว่ามันกำลังดี คือมันอาจจะโคลงเคลงนิดหน่อยตรงช่วงกลางเท้าเห็นไหมฮะ มันจะบานขึ้นนิดนึง เห็นไหมฮะ มันจะแบบไม่ได้เข้าแบบเข้ารูปเลย เห็นไหมฮะ ตัวพื้นมันจะบางขึ้นเห็นไหม เห็นไหมฮะ เอามือผมสัมผัสได้เลยเนี่ย มันจะบางขึ้นนิดนึงนะครับผม ก็ วันนี้นะครับผมผมได้เอามารีวิวเพื่อนๆชอบไหมครับสำหรับเจ้า Nike Mercurial ตัวนี้นะครับผมยังไงนะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าผมได้ ตัวไหนมาอีกเดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิว อาจจะเป็น Superfly นะครับผมตอนนี้กำลังติดต่อเขาอยู่ว่าให้เอามารีวิวหน่อยนะครับผมยังไงวันนี้นะครับผมเพื่อนๆชอบใจไหมครับผมถ้าชอบใจผมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ บอกลาเจ้า Nike Mercurial สิบหก ได้เลยครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับผม